เอาละครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม กับอยู่กับพวกเราเหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับ
P.O.N Family แน่นอน คอนเทนต์ตี raid บอส Day 1 แต่อาจจะช้านิดนึง
อืม เดี๋ยวน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนชื่นชอบกันเนี่ย
ใช่ อึ้งอยู่เลยเนี่ยสอง raid starter ที่ผ่านมานี่คือแบบคนดูเยอะมาก ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเราเยอะๆนะ
จริง
ขอบคุณมากครับผม ก็วันนี้เหมือนเดิมสุดท้ายแล้วของ Starter Gen 1 ก็คือไซดอน ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยมีพูดตรงเลยนะ
อืม
มันไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่เท่าไหร่ เพราะว่า เขาก็เคยไป raid มาแล้วรอบนึงแหละ ถ้าคุณผู้ชม เล่นตอนแรกๆเลยนะ แต่คือผมไม่เล่นแรกๆไง เนื่องจากว่าตอนนั้นคือตังค์ไม่มีก็ยังไม่ซื้อเกมมาเล่น ก็เลยตีไม่ทัน วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาตีแล้วก็จะได้จับนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย เพราะว่ามันมีคนรู้ ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่า raid เนี้ยตัวไหนดีที่สุด แต่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายท้ายคลิปแล้วกัน โดยที่ตอนที่ผมเล่นอันเนี้ยผมไปใช้เป็นฟัตเตอร์เมนเหมือนกับอูเลย ชื่อไทยชื่ออะไรจำไม่ได้ละ <laughs> จำชื่อไม่ได้แล้ว
ฟัตเตอร์เมนนั่นแหละเรียกง่ายดี
ก็คือบอกก่อนว่ารอบนี้เนี่ย ผมจะเป็นคนทำ damage หลัก ส่วนคุณอู๋จะเป็นคนคอย support นะฮะ เราจะมาลอง test กันด้วยว่ารอบเดียวเนี่ย มันจะผ่านเหมือนเดิมไหมอะมันจะ test จะผ่าน แล้วผมอยากรู้ว่าเราสามารถทำ one shot ในวันรอบเดียวได้ไหม ในวันนี้นะครับ โดยไม่พึ่งนิมเฟีย เรียกว่าอันนี้เนี่ย แมตช์แห่งการวางแผนและอดทนล้วนๆนะฮะ
ได้แล้ว
จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับผม
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะฮะ มีอย่างหนึ่งบอกคุณผู้ชมคือ ใครที่เล่น Pokémon Scarlet Violet อยู่ตอนนี้เนะก็เขามีกิจกรรมแจก น้องพามอสของ นักร้องชื่อดังนะคุณโยอาโซบิใน Mystery Gift เนะก็ถ้าใคร มีเกมแล้วอยากไปแลก มาก็ ไปดูโค้ดได้ใน Facebook Fanpage Pokemon Thailand นะเขาเพิ่งแปะไว้เมื่อไม่นานนี้เลย ก็ไปรับมาเลี้ยงดูกันได้น้องน่ารักครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมว่าจบ เรียนนี่แหละว่าจะไปกดรับเหมือนกัน
รับมาแล้ว
อย่าขิงอย่าขิง
<laughs>
โอเค เมื่อกี้มีการแทรกอีเวนต์เล็กน้อยนะครับผม เอาไป เราไปสู่คอนเทนต์หลักกันเลยครับผม
ไป มาแล้ว
ได้ข่าวเป็นเด็ก VIP
มาสคอตที่แท้ทรู
มาสคอต VIP ซะด้วย
มาสคอตที่แท้ทรูลูกรักที่แท้จริง
<laughs>
ทำไมหน้ามันใหญ่จังวะในภาพกระจก
เดี๋ยวจะเก็บให้ดู
นี่ใช้นี่คู่โตเกียวปี
โอ้ เขียวเขียวปีอะ
ผลจากการนั่งหาไอรอนบาเรียนด้วยกัน
โอเคยกอีก่อยเราล่วงมาแล้วโดนไฟบาส อ่าฮ่าล้าง buff
อะไรนักหนานี่
ล้าง buff เหรอ
โอเคล้าง buff ใช่ไหม ล้างทำไมตอนนี้เพิ่งจะกด Fake Tear ครั้งแรก
<laughs>
ร้องเลย <chuckles> Fake Tear
เฮ้ยโอเค NPC เขา buff defense ให้เราแล้ว สวยสวยสวย
โอ้ย โหแรงแรงนะเนี่ย
ไฟบัสไม่โดน
นิดนึงแรงนะเนี่ย
ถ้าเห็นท่าไม่ดีฮิวเราเองเลยนะ
โอเค
หมดแล้ววันนี้ต้องอดทน
โอ้ยเฮอริเคน อ้ว เออ ท่าไม่ดีจริงๆนะ <chuckles> ฮิวแป๊บ
ฮิวก่อนฮิวก่อนเลยยืนได้ฮิวเลย ถ้าทางนี้ยืนได้ยืนได้ ตอนนี้คาไม้3 รอบแล้ว
ฮิวพอไหมโอ้โหไม่น่าพอแล้วเนี่ย อาจจะต้องล่วงทีหนึ่งนะกด Fake Tear 3 รอบ ไหวใช่ไหมทัน timer จะทันไหม
โอเค ไหวไหวไหว ไหวไหวไหว
โอเค ไปลองแล้วฝากที่เหลือด้วย
มันต้องไหวแหละมันต้องไหวอะยังไหวเนี่ยมันต้องไหวแล้ว
เอาเฮ้ยมันเฮอริเคนไม่โดน <chuckles> โอเครอดแล้ว
อ้าวเรียบร้อย
เฮ้ยงั้นขอ Draining Kiss ทีหนึ่งนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ขอรีเลือดหน่อย
กูคิวธรรมดาดีกว่าเพราะกูไม่รู้ว่า เลือดมันจะเข้าเท่าไหร่ เดี๋ยวมันเปิดโล่จะซวย
เออ เออใช่ใช่ใช่ ไปฮิวอีกทีนึง
ข่าวดีเพื่อน6 รอบแล้ว
ไป Moonblast ให้มันดูทีหนึ่งเลย
<laughs> แสงจันทร์คืนนี้นั้นนวลผ่อง <laughs> ได้เวลา โอ้ยได้เวลาแล้วเป่ากระหม่อม
Moonblast
เป่ากระหม่อม
อืม
อุ้ย
อุ้ยโหเกือบตาย
ไม่ได้วันช็อตแต่ว่าสุดยอด
โอ้แต่โอ้โหหายเหือดแบบ <chuckles>
เอาละ
เอาละมันล้างแล้ว
มันล้างแค่ของเรา
แกต้อง กดคาไมล์ใหม่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สบายสบาย เปิดแดดด้วย
ไหนลอง Draining Kiss ทีหนึ่งดิ ขอรีเลือดหน่อย
แสดงว่า
ได้เยอะไหมเนี่ย อุ้ยได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่โอเคเลือดจะเต็มแล้ว
งั้นบัฟก่อนนะครับ
อะไร Inferno หลบได้โอ้โหพี่ดอนทำไมใช้แต่ท่าโดนยากเนี่ย
แน่นอน
นี่คือแกกาวัดโดโอ้ยมันโกง turn กูอ้าวโอ้โหเลือดเหลือ7
โดนยากแต่กูโดน
เปิดแดดแล้วนะ
เปิดแล้วมันเปิดนานแล้ว ขอบัฟก่อน
เปิดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเอาเลือดคืนมา
บัฟอยู่บัฟอยู่บัฟอยู่
ย่า เอ้ย เฮอริเคนหลบได
ไม่ยิงไฟฟ้าใส่กูอย่างเดียวเลยให้ตายเถอะ
้ เดี๋ยวฮิวให้
เฮ้ยมันโกง turn ยืนไว้อู้21 อุ้ย
ฮิวให้ฮิวให้
เกือบแล้ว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  เดนี่คริส speed กูเยอะกว่า
ไปเลยอืม
ตีไง เฮ้ยมึงล่วงเหรอ
หึเอ้ากูร่วงแล้ว ไม่เลยเรื่อง39เฮ้ยเอามันโกง turn กูเอาแม่งโกง turn กูโอเคกูตายแล้ว
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูล้างแค้นให้
ไม่เลย
ปูนบลาสโต
ไปเลยเอ
เรียบร้อ้
ย
ย
เรียบร้อยหัวแตก โอ้โหเลนนี่หมูสุดเลย
เออเสียดายทำมันช็อตไม่ได้ว่ะ
อุ้ยแต่ได้ขนาดนี้ก็สบายมากแล้วโอ้นี่สบายกว่าคาแม็กอีกนะเนี่ยคือทำไม มันง่ายลงทุกรอบ
โอ้โห ก็ลูกรักกันเนาะ
ไอตอนซูซูกิบานะนี่ เดี๋ยวดูหลังมันไม่ควรจะโหดหรอวะ
ลูกรักบอบบางเสมอ มาสบอลแม่งเลยหมั่นไส้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงมี3ลูกแล้วไงวะ
เอางี้เลยอ่ะ
ไปเลยบาสบอล
โอ้โห เอ้ยลิซาดอนเดมาเตอร์บอลตัวนี้นี่มูลค่าสูงนะเนี่ย
แน่นอน วืบปั๊บ ตี
โอ้ของดรอป
ตัตเตอร์ของฉัน โจ๊ะ
มากมาย นี่คือมันเริ่มจากฟูจิกิบานะที่ ยากมากเลยนะ <laughs> เอาจริงๆถือว่ายากเอาเรื่องอยู่นะ
ใช่
เล่นพอคาแม็กก็ดูชิวๆมาอันนี้นี่ น่าจะคลิปเร็วสุดจากที่ผ่านมาเลยมั้งเนี่ย
เร็วสุดดิกี่นาทีก็ไม่รู้
โอ้ยคุณผู้ชมคลิปเร็วอีกแล้ว เร็วขึ้นเรื่อยๆเลย
นั่นน่ะดิ มันเร็วขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ
คลิปสั้นอีกแล้ว
ย้ำอีกทีนี่คือการเล่นแบบ2คนนะครับไม่ได้โซโล่ <laughs> มันจะเร็วก็ไม่แปลกหรอก
เอาจริงสองคนจริงสองคนก็เกินพอแล้วนะ
โอเคทีนี้ อ่ะเราจบกันไปแล้วอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิป ผมจะบอกอะไรให้นะ สำหรับคนที่จะตี คนเดียวถ้าคุณเล่น fighter main คุณต้องกะจังหวะดีๆนะ แต่ผมแนะนำให้ fake clear ไปก่อน2รอบ ถ้าเลือดคุณยังไหว คุณกดอันนี้คิดใส่ไปทีนึง แล้ววัดดวงว่าให้ NPC ตีให้เลือดมันลดไม่เกิน 70% หลังจากนั้นเนี่ย คุณก็สแปมคามาเรื่อยๆคุณก็ยิงอัดเลย อันนี้กรณีที่คุณ solo play ถ้าคุณดูอมพวกเรา ดูตามที่พวกเราเล่นเลยเมื่อกี้คนหนึ่ง debuff คนหนึ่งเป็นคนตี ทำให้ raid จบไวขึ้นทีนี้มาถึงตัวสำคัญของคนเล่นสาย one shot คือนิมเฟีย นิมเฟีย solo one shot ค่อนข้างจะยาก แต่ถ้าเล่น combo กับตี้ได้จะดีมาก แต่ทีนี้ คุณต้องฟังอย่างนี้ก่อน เล่น combo กับตี้มันเล่นได้ แต่ คุณต้องใจเย็นๆ โอเคนะ ฟังผมไว้ คนที่เล่นนิวเฟียไปตี raid กับตี้ คุณต้องใจเย็นๆ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมา2ตา ก่อนที่จะมาอัดคลิปผมต้องหาข้อมูลมาก่อน ผมไป test มา ผมเจอคนออนไลน์ส่วนใหญ่นะ เล่นนิวเฟียปุ๊บพอเห็นฟัตเตอร์เมนกด Fake Tear ครบ3รอบปุ๊บคุณกดตีเลยอันนี้อย่าทำ นะฮะ เพราะเมื่อกี้เห็นแล้วว่าพอมันเปิดโล่ปุ๊บแล้วมันเปิดแดดเนี่ย ความชิบหายจะมาเยือน นะฮะ เอาง่ายๆถ้าคุณเล่นนิวเฟียจริงๆ คุณอดทนหน่อย ถ้ามีเพื่อนกด Fake Tear เสร็จปุ๊บแล้วเห็นว่าเพื่อนคนอื่นเขากำลัง buff อยู่ คุณ buff สู้เลย โอเคนะ คุณ buff ต่อเลยนะ แล้วดูจังหวะเพื่อน ถ้าเพื่อนมันเกิดน็อกก่อน หรือว่ากำลังจะน็อกคุณกดฮิวให้เพื่อน แล้วจะได้มีคนคอยตีได้ ไม่ให้เสียเวลาไปเยอะมากนะวันนี้ผมแนะนำเลย ส่วน stat ของนิวเฟียที่แนะนำ เป็นสาย Modest แล้วก็อัพเป็น Special Attack กับ Speed นะฮะ ส่วนเรื่อง Move อันเนี้ยแล้วแต่คน อย่างอันเนี้ยจะเป็นสายที่ เล่นโซโล่ได้ เล่นกับทีมได้ ก็คือ Calm Mind Draining Kiss Hyper Beam Fake Tear อันเนี้ยคือสายที่ ประโยชน์ได้สองแบบจะโซโล่หรือจะเล่นกับตี้ก็ได้ ทีนี้ถ้าจะเล่นสาย support เพื่อนจริงๆ ผมแนะนำอย่างนี้ Hyper Beam ไม่ต้องใส่ ผมแนะนำให้ใส่เป็น ท่า Light Screen เอาไว้เปิดลด damage Special Attack ฝั่งตรงข้ามที่มันตีมานะฮะ เพราะว่าในส่วนตัวเนี่ย เราติด item เป็น Covert Cloak ไปแล้ว มันจะกันเรื่องสถานะของท่านั้นให้ ทีนี้เราไม่ต้องกังวลเรื่องสถานะแล้ว คุณก็ support เพื่อให้เต็มที่เลย ถ้าเล่นอย่างเงี้ยเป็นตี้ ก็มันจะผ่านง่ายขึ้น แต่ถ้าคุณไปเล่นใน ห้องออนไลน์คุณก็ทำใจนะคุณต้องเจอแบบผมแน่ๆ 2-3 ห้องแน่ๆแล้ว ก็ <laughs> ใครที่เล่นออนไลน์ก็ <laughs> พยายามกันนะครับ <laughs> เพราะผมไม่เล่นมา2รอบผมแตกทั้ง 2รอบเลย <laughs> ผมเละทั้ง2รอบเลยคุณผู้ชม
มันก็จะเหนื่อยๆหน่อย
กลายเป็นว่าเอาจริง raid เนี้ยโซโล่ได้ครับ ผมแนะนำว่าโซโล่ก็ได้ แต่ถ้ามีเพื่อน เล่นกับเพื่อนหนุกกว่าดูอยู่แล้ว 100% นะฮะ ก็เอาละครับ คลิปวันนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะฮะ อาจจะอธิบายช่วงท้ายเยอะหน่อยนะ แต่ก็อยากให้เล่นแบบว่า ตี raid ให้สนุกๆแล้วก็ตีแบบประหยัดเวลาด้วยนะฮะ ไม่อยากให้เสียเวลากันไปเยอะกับ raid นี้ เพราะ raid เนี้ยมันก็ไม่ได้ให้ของเยอะขนาดนั้นหรอกนะ ตีรอบเดียวก็เกินพอแล้ว อ่ะ
รู้สึกมันให้ของน้อยกว่าสองตัวที่ผ่านมายังไงไม่รู้นะ
ใช่ ขุนภัยก็ไม่ drop หรือว่าโชคร้ายดวงซวยไม่ drop ก็ไม่รู้นะอันนี้ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งปิ้งปิ้งนี้ด้วยนะครับผม เพื่อที่ว่าเวลาเรามีไลฟ์ซุ่มหรือว่าอัพคลิปใหม่เงี้ยจะได้เห็นก่อนคนแรกๆเลยเนาะ สำหรับวันนี้ครับผมภูมิแล้วหูจากช่อง P.O.N Family ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม